สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ
ปีมะโรง สองพันยี่สิบสี่ ดุแรง น้ำท่วมต้องล้างสิ่งไม่ดี ปีนี้ปีมะโรงธาตุไม้พลังหยาง เป็นไทสวยเอี้ยะ องค์ลำดับที่ สี่สิบเอ็ด ขอเรียกง่ายๆว่ามะโรงไม้ใหญ่ มีหลายความรู้ที่อยากจะบอกเล่า และจะบอกวิธีการแก้อาถรรพ์ที่มากับน้ำและโคลนให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ นี่คือคำบอกเล่าจากนักสะสมความรู้เรื่องจีน จิตราก่อนันทเกียรติ ความรู้เรื่องไทสวยเอี้ยะ พยากรณ์มีสองชุด มีการแต่งตั้งเจ้ามาประจำนั้นแตกต่างกัน ชุดที่มีภาพให้ชมเป็นชุดที่ศาลเจ้าส่วนใหญ่ที่ตั้งครบ หกสิบ องค์ ชอบตั้งกัน จึงอยากให้ดูรูปไทสวยเอี้ยะว่า มือที่ถือดาบกระบี่ ความดุที่คนรวยแต่คดโกงถูกจับติดคุก ให้เห็นชัดเจน อีกมือน่ะถือผ้า น่าจะชัดเจน เช่นกันว่าเหนื่อย เช็ดเหงื่อที่หมวกขุนนาง ผูกผ้าแดงคือสัญลักษณ์ทางการเดินทาง ไม่ได้อยู่ราชสำนักหรือออฟฟิศสบายๆ จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ปีนี้นั้นน้ำท่วมใหญ่ ต้องระดมกันออกไปช่วยชาวบ้านที่ต่างจังหวัดอย่างอาบเหงื่อต่างน้ำ ความรู้ที่สองจากซินแสฮ่องกงนั้นเคยสอนว่าทุกครั้งที่เป็นปีมะโรง ซึ่งชงปีจอจะเกิดเป็นคลังไฟใหญ่ขึ้นมา หมายถึงการจะมีไฟไหม้ที่ผิดปกติ จิตราก็อ๋อเลยว่ามิน่าล่ะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นปีมะโรงและเกิดกรณีระเบิดพลุงานตรุษจีนที่สุพรรณที่มีคนตายมากมาย เป็นปีนี้ก็มีกรณีเครื่องบินที่ญี่ปุ่นชนกันแล้วเกิดไฟไหม้ ซึ่งแม้จะเกิดก่อนตรุษจีน แต่จากประสบการณ์ตรงก็คือ ตั้งแต่มีภาวะโลกร้อน ก็เหมือนมีการชงเร็วขึ้น ในไทยที่เจอคือไฟไหม้ใหญ่เยาวราช กับมีย่อมย่อมอีก หนึ่งถึงสอง ครั้ง ไฟไหม้โรงงานที่ระยอง และล่าสุดกรณีรถบัสนักเรียน ยี่สิบสาม ศพ กับไฟไหม้โรงพยาบาลที่ไต้หวัน แปด ศพ เมื่อไม่กี่วันก่อน หลวงพ่อวราเตือน ไข้หวัดใหม่ระบาด ระวังต้องกลับมาใส่แมสอีกครั้ง หลวงพ่อวราเตือนสติปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยังไม่ควรกาดตก ระวังโรคพันธุ์ใหม่ มีคนเสียชีวิต ติดเชื้อขึ้นสมอง และเข้าในกระแสเลือด นอกจากตั้งแต่ต้นปีมีภัยพิบัติที่รุนแรง เหตุการณ์ไฟไหม้ในพื้นที่นอกพื้นที่ เครื่องบินเล็กตกในประเทศ ก็ยังปล่อยวางเรื่องของโรคระบาดไม่ได้ ครั้งนี้หลวงพ่อวราได้กล่าวเตือนสติคนไทย เชื้อโรคที่เราป้องกันไม่ได้ มีโรคเพิ่มขึ้นเป็นโรคใหม่ ระวังพวกยุงให้มากที่สุด ระวังไข้หวัดแต่ละสายพันธุ์มันเพิ่มขึ้น รัฐบาลนั้นต้องดูแล ต้องมีการสาธารณสุขต้องดี สายพันธุ์ใหม่ของโควิดก็มาแล้ว ต่อไปในอนาคตเราจะกลับมาใส่แมสกันอีกรอบหนึ่ง แต่การเสียชีวิตจากโรคจะไม่เท่ากับครั้งนั้น แต่โควิดเชื้อยังไม่หมด ยังมีคนเป็นอยู่ และไข้หวัดใหญ่มีหลายตัว คนที่จะเสียชีวิตส่วนมากเชื้อจะลงปอด และติดเชื้อขึ้นสมอง ในกระแสเลือดจะป้องกันไม่ไหว คนเรานั้นต้องป้องกัน และรักตัวเอง หากเป็นอะไรนั้นควรจะไปปรึกษาแพทย์ มันเป็นเชื้อโรคจริงๆ เกิดจากมนุษย์ที่ยิงขีปนาวุธขึ้นไปบนท้องฟ้า บรรยากาศข้างบน สภาพเมฆ ลมฝน ฟ้าของข้างบนนั้น มันทำให้เปลี่ยน ขนาดยิงลงในแม่น้ำ น้ำยังเป็นพิษได้เลย เพราะสมัยก่อนเราแทบไม่มีอะไรแบบนี้ เปิดดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ให้ดี ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ หมอนิดทวีกุลกิจ หมอดูชื่อดังได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ระบุว่า ทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เศรษฐกิจว่าแย่แล้ว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีมะโรงขอให้ทุกคนนั้น เตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ให้ดี เพราะเศรษฐกิจนั้นจะดิ่งเหวลึกหนักกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เสียอีก บริษัทโรงงาน นักธุรกิจ ห้างร้านต่างๆ จะร้องโอดอวยไปตามๆกัน บริษัทโรงงานบางแห่ง ถ้าไม่ปิดกิจการก็คงจะต้องลดจำนวนพนักงานลง อาชีพที่รับผลกระทบมากที่สุดก็คือร้านทอง ร้านจิวเวลรี่ และสินค้าฟุ่มเฟือยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ธนาคารยังต้องตามยึดรถยึดบ้านหรือคอนโดอีกจำนวนมาก คนจะตกงานกันอีกจำนวนไม่น้อย คนจบใหม่ก็หางานทำยากเชื่อว่ามีจำนวนไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ได้รับผลกระทบกับเศรษฐกิจในรอบนี้ และอีก ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่มีฐานะปานกลางก็ยังไม่เดือดร้อน นอกนั้นอาการโคม่าน่าเป็นห่วง เหมือนไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต เงินเฟ้อเงินฝืดจะรุนแรงมากขึ้น ขอให้ระมัดระวังกันให้มากๆ ยิ่งถ้าผู้นำประเทศไปกู้เงินมาแจกชาวบ้าน ที่มีอายุตั้งแต่ สิบหก ปีขึ้นไป หัวละ หนึ่งหมื่น บาท อนาคตอันใกล้นี้ ประเทศไทยน่าเป็นห่วง เกรงว่าหนี้ประเทศจะเพิ่มสูงขึ้น หนี้ครัวเรือนก็จะเพิ่มสูงขึ้นเช่นกัน เศรษฐกิจจะฟุบยาวไปอย่างน้อย สองถึงสาม ปี วงเล็บ รวมทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วย ประเทศไทยฝากอนาคตไว้กับการท่องเที่ยวเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเชื่อว่าธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวยังไปได้ดีกว่าธุรกิจอื่นๆ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ระวังภัยธรรมชาติเช่นแผ่นดินไหว และระวังเรื่องของฟืนไฟให้มากด้วย คำทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีแห่งมังกรไฟบรรลัยกัน เปิดคำทำนายซินแสเข่ง อาจารย์ชนทัศน์ฤทัยผ่อง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์ และนักพยากรณ์แห่งประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่พยากรณ์เอาไว้ว่า เป็นปีแห่งมังกรไฟบรรลัยกันอาละวาดถล่มดวงเมือง ส่งผลให้เกิดความโกลาหล ความขัดแย้ง รุนแรงเกิดขึ้นในบ้านเมือง ไม่ว่าจะเป็นองค์กรราชการ วงการสงฆ์ศาสนา วงการบันเทิง การล่มสลายทางเศรษฐกิจ การเงิน การธนาคาร การประกัน เกิดความแตกแยกในสังคม วงการการเมืองระส่ำ เป็นปีแห่งการปะทะ มีผลกระทบจะสร้างความรุนแรง สร้างความโกลาหล สร้างความไม่ไว้วางใจ ให้เกิดความแตกแยกตลอดทั้งปี ดวงเมืองมีเกณฑ์ความรุนแรงด้านของความแตกแยกทางด้านการเมือง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้นำประเทศไทยตกดวงชะตาศัตรู ส่งผลให้เกิดความไม่ไว้วางใจในพรรคร่วมรัฐบาล เจ้าน่าจะเกิดการเปลี่ยนตัวผู้นำกลางคัน ซึ่งผู้นำคนใหม่ที่จะมารับช่วงต่อ อาจจะเป็นคนเดิมที่เคยมีประสบการณ์มาแล้ว ทำนายตามดวงเกณฑ์ชะตาบ้านเมือง หากเกิดอุบัติเหตุทางการเมือง ถ้ามีการเปลี่ยนตัวผู้นำกลางคัน จะส่งผลดี คำทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจารย์โจ้ อานัท สันคชา โหราจารย์เปิดเผยคำทำนาย อิทธิพลจากราหูโยกย้าย ดวงเมืองบรรเทาเบาบางลง ภาพรวมของดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การเงินการคลังอ่วม เกิดการปฏิรูป เปลี่ยนแปลงทิศทางบวก มีการพัฒนาในเรื่องของกฎหมายต่างๆ มีความโดดเด่นในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ลัคนาดวงเมืองอยู่ในราศีเมษเดินถอยหลัง พฤหัสเกี่ยวกับเรื่องของจริยธรรม กฎหมาย กฎเกณฑ์ ระเบียบแบบแผน เป็นเรื่องของผู้ถือกฎหมาย พระสงฆ์ครูบาอาจารย์ อยู่ในกลุ่มของจริยะโคจรทับลัคนา ตำแหน่งราชาโชค เดินถอยหลัง ส่งผลให้มีความผิดเพี้ยน ดังปรากฏเป็นข่าวมฤตยูเข้าไปราศีพฤษภ เป็นภพการเงินการคลัง มฤตยูเป็นดาวอาเพศภัย อยู่ที่ไหนเหมือนสว่านเจาะรู อยู่ตรงไหนก็มีปัญหาการเงินปี สองพันห้
ห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงมีจุดรั่วจุดบอด การค้าการขายมีการติดต่อเชื่อมโยงจากแดนไกล ภูมิภาคโซนเอเชียลับๆไม่เปิดเผย เป็นปีที่จะเกิดโครงการใหญ่ๆต่างๆมากมาย แต่ส่อไปในทางปิดบังซ่อนเร้นไม่เปิดเผย เรื่องของภัยพิบัติต้องจับตาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีที่ต้องจับตาเกิดภัยพิบัติอุบัติเหตุต่างๆ อิทธิพลจากพระเกศส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุ ภาคพื้นดินบนถนน เกิดอุบัติเหตุใหญ่ต่อเนื่องดินถล่มแผ่นดิน เกิดอุบัติเหตุเลือดตกยางออก อุบัติเหตุบนพื้นที่